มาพบกับช่อง Banpong station นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ สถานีหนองปลาดุก สถานีที่ติดกับบ้านโป่ง แล้วก็มักจะมีอะไรดีๆให้ ชมอยู่เสมอนะครับ และวันนี้ที่ผมจะพามาชมก็คือนี่ครับ รถจักร DD51 หมายเลข1137นะครับ โดยตอนนี้อยู่ในความ ดูแล และความเป็นเจ้าของโดยบริษัท AS Associate Engineering นะครับ ที่มารับเหมา ทางงานเกี่ยวกับรถไฟหลายเรื่องเลยรวมทั้งทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมไปถึงหนองปลาไหลด้วย ตอนนี้รถจักรคันนี้ก็เป็นของบริษัท AS นะครับ ถ้าใครติดตามกันก็ ผมได้พูดถึงว่า วันจันทร์ ที่ผ่านมานะที่ผมได้พูดถึงว่าเดี๋ยวจะมีการนำรถจักร DD51 นี้ออกมาปฏิบัติงานจริงแล้วครับ ตอนนี้รถก็ได้มาจอดที่ รางที่ 3 ของสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2563 นะครับ รถคันนี้ก็จะถูก นำไปใช้งานจริงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการ เตรียมความพร้อมของ รถนะครับ โดยถูกนำมาจอดรางที่ 3 ของสถานีหนองปลาดุก โดยรถคันนี้ภารกิจ ที่ใช้ในทางคู่ก็จะเป็นการรถ ลากสิ่งของหนักๆนะครับ จากรถคันนี้มีเครื่องยนต์ที่มีกำลังมากกว่า 2,000 แรงม้า โดยสามารถทำขบวนหนักๆได้สบายเลยนะครับ โดยมีเป็นรถที่มี 2 เครื่องยนต์เครื่องละพัน ไม่ต่ำกว่าพัน ไม่แน่ใจว่า 1,100 เท่าไหร่นะครับ แต่เรียกว่าถ้ารวมกัน 2 เครื่องแล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 แรงม้าแน่นอน นี่แหละครับ ถ้าจะมองเห็น ตอนนี้น่าจะมองเห็นกันแล้วรถ บรรทุกหิน ปตข.มีจอดอยู่ประมาณ 10 คันเนี่ยแหละครับเป็น ภารกิจแรกของรถจักร DD51 คันนี้ ที่จะลากรถ แต่หินเหล่านี้นะครับ โดยทราบมาคร่าวๆว่า จะนำไปใช้งานในช่วง แถวสถานีบ้านกล้วยนะครับ สถานีบ้านกล้วยนี่ก็อยู่ก่อนถึงสถานีราชบุรีนะครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมพร้อมตรวจสอบ สภาพรถกันอยู่นะครับ ตอนนี้ไปอยู่กันแถวนู้นละ เดี๋ยวก็จะมีการพ่วงเข้ากับ ตัวรถบรรทุกหินนะครับ แล้วก็จะลากไปใช้งานที่บ้านกล้วย แต่การลากออกจากสถานีหนองปลาดุกไปถึงบ้านกล้วยนี้ เนื่องจากเป็นราง เดิม ของการรถไฟนะครับเป็นรางที่ใช้งานอยู่ จะไม่ให้เอกชนขับไปโดยตรงนะครับ ก็จะมีนี่ครับรบนคันสีเหลืองๆที่มาจอดอยู่นี้จะทำหน้าที่ นำอยู่ข้างหน้านะครับ จะทำหน้าที่นำขบวนให้ เพื่อ คอยดูอาณัติสัญญาณและดูความปลอดภัยให้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะเอารถบำรุงทางรบนคันนี้ เข้ามาพ่วงลงกับ เขาเลี้ยวขบวนนี้ด้วยนะครับ รอชมกันได้นะครับว่า เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายมาให้ชมนะครับว่า ขบวนนี้เป็นยังไงแล้วก็การใช้งานจริงด้วย ก็ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจาก FC ทุกท่านเลยครับ